ส่วนอีกหนึ่งคดีครับที่ NOW ยี่สิบหกเรายังคงเกาะติดนะครับก็เป็นเหตุการณ์นะครับผูกคอตายเสียชีวิตนะครับของอดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพังงานะครับที่เสียชีวิตนะครับในห้องควบคุมตัวของ ดี เอส ไอ ล่าสุดนะครับทาง ดี เอส ไอ นะครับก็สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งดูแลผู้ต้องหานะครับถึงสามคนนะครับในช่วงที่เกิดเหตุนะครับว่ามีการปฏิบัติหน้าที่อย่างละเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะคือทางอธิบดีของ ดี เอส ไอ นะคะพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองก็พูดถึงความคืบหน้าบอกว่าตอนนี้ตั้งคณะกรรมการภายในขึ้นมาต้องรวบรวมข้อเท็จจริงอย่างละเอียด ซึ่งการที่มีผู้ต้องหาเสียชีวิตระหว่างการดูแลของเจ้าหน้าที่ถือเป็นการบกพร่องค่ะรวมถึงประเด็นการรายงานข้อมูลเท็จกับผู้บังคับบัญชาตอนนี้ตั้งกรรมการสอบวินัยตามขั้นตอนกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลผู้ต้องหาแล้วเพราะว่าผู้ต้องหามีแค่หนึ่งคนแต่ว่าเจ้าหน้าที่ดูแลมีถึงสามคนแต่ว่ากลับปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องไปตรวจสอบการทำงานว่าบกพร่องหรือเปล่าไม่เคร่งครัดในการดูแลผู้ต้องหาไหมถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดค่ะสำหรับการตรวจสอบเพื่อคลี่คลายปมการเสียชีวิตแบบปริศนาของอดีตเจ้าพนักงานที่ดินท้ายเหมืองจังหวัดพังงาก็คือนายธวัชชัยอนุกูลที่เสียชีวิตในห้องควบคุมของ ดี เอส ไอ เนี่ยนะคะ หลักฐานที่สำคัญก็คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิดกับระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ติดอยู่บริเวณห้องควบคุมตัวตรงชั้นหกของตึก ดี เอส ไอ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้ว ดี เอส ไอ ชี้แจงมาบอกว่ากล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในตึกกับระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้บันทึกภาพดูภาพย้อนหลังเสียตั้งแต่เดือนเมษายนต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนานถึงสามสิบวันก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยนะคะว่าสามสิบวันใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่า
ครับซึ่งทีมข่าวดาวของเรานะครับก็สอบถามเรื่องนี้นะครับกับทางกลุ่มตรวจสอบวิเคราะห์การกระทำผิดทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็พบว่าที่จริงแล้วนะครับเวลาในการตรวจสอบระบบเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็คือสามารถตรวจสอบย้อนหลังไปได้ด้วยนะครับว่าระบบเซิร์ฟเวอร์เสียตั้งแต่วันไหนหรือมีการบันทึกภาพไว้จริงหรือเปล่าแต่ตามปกติแล้วนะครับเวลาในการตรวจสอบก็ไม่น่าจะเกินสามสิบวันซึ่งทางพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็บอกว่าคือตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็ยังไม่ส่งหลักฐานจากกล้องวงจรปิดหรือระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับรวมถึงระบบเซิร์ฟเวอร์ที่เสียให้กับทางกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบนะครับส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุนั้นนะครับก็ได้ทำการเก็บ ดี เอ็น เอ ของคนที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุนะครับมาเทียบเคียงผลแล้วและวันนี้เองนะครับเวลาประมาณสักสิบโมงเช้าพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องก็เตรียมเรียกน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับก็คือคุณชัยณรงค์เนี่ยมาเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเรียกแพทย์แล้วก็พยาบาลชุดกู้ชีพของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับมาสอบปากคำเพิ่มเติมเช่นกันครับ